สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BA ANIME กินอีกเช่นเคยนะครับและในวันนี้เราก็มาพบกับตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานภาคสองกันอีกเช่นเคยนะครับคำเตือนนะครับสำหรับเนื้อหาทั้งหมดก็ได้นำมาจากนิยายทั้งหมดนะครับเอาละครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราจะไม่พูดพร่ำทำเพลงให้มันมากมายเชิญรับชมรับฟังกันได้เลยและในตอนนี้เวลาสามเดือนก็ได้ผ่านไปอย่างรวดเร็วว่าหวีเฮาดูเหมือนจะบ้าคลั่งไปแล้วตลอดสามเดือนที่ผ่านมาอย่างไรก็ตามความบ้าคลั่งนี้แสดงให้เห็นเฉพาะในการฝึกฝนของเขาภายในสามเดือนนี้เขาได้ทุ่มเทพลังทั้งหมดให้กับการเพิ่มความสามารถเขาไม่สนใจแม้แต่จะรับวงแหวนวิญญาณที่สี่ของเขาเลยไม่ว่าจะเป็นการนั่งสมาธิฝึกฝนการสร้างอาวุธวิญญาณฝึกฝนทักษะวิญญาณหรือใช้วิชาลับของสำนักถังทุกวันบางครั้งก็ทำสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดเขาไม่พูดมากในหนึ่งวันราวกับว่าการพูดจะทำให้เขาล่าช้าที่จริงแล้วอาจารย์ทุกคนของเขาแนะนำให้เขาพักผ่อนแต่ว่าเขาไม่ฟังเพราะว่าเขาอยากจะฝึกฝนทุกช่วงเวลาโดยไม่หยุดพักและไม่มีใครห้ามเขาได้ในที่สุดเขาก็สามารถผสานทักษะก้ามแมงป่องจักรพรรดิเหมันและกรงเล็บทองเข้าด้วยกันได้อย่างสมบูรณ์สิ่งสำคัญต้องสังเกตว่าทั้งสองเป็นทักษะวิญญาณที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงทักษะหนึ่งมาจากวงแหวนวิญญาณและอีกทักษะหนึ่งมาจากกระดูกวิญญาณก้ามแมงป่องจักรพรรดิเหมันเป็นธาตุน้ำแข็งขั้นสูงสุดกรงเล็บทองเป็นธาตุโลหะการเพิ่มความแข็งแกร่งของก้ามแมงป่องจักรพรรดิเหมันให้กับกรงเล็บทองนั้นไม่ใช่เรื่องยากแต่ว่าความแข็งแกร่งของพวกมันกลับรวมรวมกันอย่างสมบูรณ์นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงอย่างสมบูรณ์ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นภายใต้คำแนะนำของผู้อาวุโสเสวียนแม้ว่าฮั่วหวีเฮาจะไม่รีบร้อนที่จะกลายเป็นปรมาจารย์วิญญาณสี่วงแหวนแต่เขาก็ยังสามารถเอาชนะเจ็ดประหลาดแห่งเสือไหลเคอร์ได้แม้แต่มังกรศักดิ์สิทธิ์ของเป้ยเป้ยหรือการตื่นขึ้นของเต่าเสียนอูของสุยซันซือนั้นก็ทำได้เพียงแค่ปราบปรามเขาอย่างดีที่สุดอย่างไรก็ตามนี่อยู่ภายใต้ข้อสันนิษฐานเพราะว่ายังไม่รวมถึงการใช้อาวุธวิญญาณของฮั่วหวีเฮาเป้ยเป้ยและสุยซันซือเป็นราชาวิญญาณห้าวงแหวนสามารถต่อสู้กับจักรพรรดิวิญญาณระดับล่างด้วยความยากลำบากหลังจากการทดลองก่อนหน้านี้ว่าหวีเฮาถือได้ว่าเป็นวิศวกรวิญญาณระดับหกเทียบเท่ากับจักรพรรดิวิญญาณหกวงแหวนหากว่าหวีเฮาได้รับวงแหวนวิญญาณที่สี่พลังวิญญาณของเขาจะมีความแข็งแกร่งเทียบเท่ากับของเป้ยเป้ยและสุยซันซืออย่างน้อยในความเป็นจริงเขาจะดีกว่าคนอื่นๆในเจ็ดประหลาดแห่งเสือไหลเคอร์แม้ว่าจะเปรียบเทียบเขากับวังตงความเชี่ยวชาญของเขาในสาขาวิญญาณยุทธและสาขาอาวุธวิญญาณได้เปิดเผยข้อดีของมันอย่างช้าๆและในตอนนี้ผู้อาวุโสเสวียนก็ได้พาฮั่วหวีเฮามาที่หอเทพสมุทรแม้ว่าผู้อาวุโสเสวียนจะประสบความสำเร็จในบทบาทของปรมาจารย์หอเทพสมุทรแล้วแต่เขาไม่ได้ย้ายเข้าไปที่ห้องเดิมของผู้อาวุโสมู่โดยที่ผู้อาวุโสเสวียนเลือกที่จะอยู่ในห้องของเขาเองในขณะนี้มีคนอยู่ในห้องของเขาแล้วสองคนคือฟ้านหวีและเหอไส้โถเหอไส้โถมีรูปร่างที่ดีขึ้นมากในขณะนี้และกล้ามเนื้อของเขาก็เหมือนกับแบบจำลองของเฉียนตัวตัวท่าทางของเขาในตอนนี้ก็ดูเป็นผู้ใหญ่มากกว่าเมื่อปีที่แล้วและมีท่าทางหม่นหมองเช่นเดียวกับฮั่วหวีเฮาเขาได้ทำงานหนักมากในช่วงปีที่ผ่านมานอกจากนี้เขายังค้นพบเส้นทางของเขาอย่างช้าๆเส้นทางที่ทำให้เขามีฉายาว่าต้นกำเนิดแห่งการทำลายล้างและผู้อาวุโสเสวียนก็ได้บอกพวกเขาไปว่าเตรียมตัวออกเดินทางในอีกสามวันข้างหน้าเหยียนเซาเจ๋อจะพาพวกเขาไปแลกเปลี่ยนกับโรงเรียนสุริยันจันทราที่เมืองไวเมเบิลของจักรวรรดิเทียนหุนและมอบความรับผิดชอบอันยิ่งใหญ่นี้ให้กับอาจารย์ฟ้านวีและผู้อาวุโสเสวียนยังบอกอีกว่าไม่ให้ฮั่วหวีเฮาเพื่อวงแหวนวิญญาณที่สี่ของเขาปล่อยให้เขาทำตัวดูธรรมดาและไม่รีบร้อนที่จะทำให้ฮั่วหวีเฮาเป็นปรมาจารย์วิญญาณสี่วงแหวนในตอนนี้ปล่อยให้โรงเรียนสุริยันจันทราประเมินเขาต่ำไป เพื่อที่ฮั่วหวีเฮานั้นจะได้เรียนรู้สิ่งต่างๆได้ง่ายขึ้นเพราะว่าสิ่งสำคัญสำหรับนักเรียนคือการเรียนรู้มากขึ้นและการได้เห็นมากขึ้นพูดให้น้อยลงและทำน้อยลงและถ้าหากพบสัตว์วิญญาณที่เหมาะสมกับฮั่วหวีเฮาในอีกสามปีข้างหน้าค่อยพิจารณาให้เขาเพิ่มวงแหวนและผู้อาวุโสเสวียนก็ได้พูดย้ำกับอาจารย์ฟ้านหวีว่าแม้ว่าโรงเรียนวิศวกรวิญญาณราชวงศ์สุริยันจันทราจะถ่ายทอดความรู้ขั้นสูงเกินความเข้าใจของอาจารย์ฟ้านหวีแม้ว่าอาจารย์ฟ้านหวีจะไม่เข้าใจสิ่งที่ถ่องแท้แต่ว่าผู้อาวุโสเสวียนก็บอกให้เขาอย่าลืมบันทึกให้ครบถ้วนนอกจากนี้การตายของผู้อาวุโสมูยังทำให้โรงเรียนสุริยันจันทราเปลี่ยนความคิดของพวกเขาพวกเขาจะแลกเปลี่ยนนักเรียนที่เมืองไวเมเปิลของจักรวรรดิเทียนหุนและพวกเขาจะกลับไปก่อนการแข่งขันประลองวิญญาณโรงเรียนระดับสูงทั่วแดนในครั้งต่อไปสามเดือนโรงเรียนวิศวกรวิญญาณราชวงศ์สุริยันจันทรามีความตั้งใจมากเนื่องจากพวกเขาต้องการเจาะลึกเข้าไปในพื้นที่วิญญาจารย์ส่วนว่าทางด้านโรงเรียนเสือไหลเคอร์ก็กังวลมากที่จะมีวิศวกรวิญญาณระดับสิบเกิดขึ้นโรงเรียนทั้งสองโรงเรียนทั้งสองจะแลกเปลี่ยนนักเรียนสิบคนเชี่ยวหงเฉินและเมื่อหงเฉินก็เป็นหนึ่งในนั้นส่วนว่าทางฝั่งของโรงเรียนเสือไหลเคอร์ก็คือฮั่วหวีเฮาและเฮอไซโถที่เป็นหนึ่งในสิบคนสำหรับนักเรียนอีกแปดคนที่เหลือผู้อาวุโสเสวียนได้บอกให้อาจารย์ฟ้านวีต้องเลือกพวกเขาอย่างระมัดระวังและบอกให้ไซโถพยายามส่องแสงในหอมิงเต๋อเพื่อให้เป็นศูนย์กลางของความสนใจของพวกเขาเฮอไซโถก็เข้าใจโดยปริยายว่านักเรียนอีกแปดคนที่ส่งไปเพื่อปกป้องเขาและฮั่วหวีเฮาในขณะที่เขาอยู่ที่นั่นก็เพื่อปกป้องฮั่วหวีเฮาเป็นชั้นที่สองนั่นก็หมายความว่าหากฮั่วหวีเฮาต้องการรักษาประวัติที่ต่ำเขาก็ต้องทำประวัติให้สูงหลังจากนั้นผู้อาวุโสเสวียนก็ได้ให้พวกเขาไปเตรียมตัวเพื่อที่จะออกเดินทางในอีกสามวันข้างหน้าหลังจากนั้นสามวันก็ได้ผ่านไปในพริบตาหวังตงนั่งอยู่ในห้องของเขาเขารู้สึกเหงาเล็กน้อยที่ฮั่วหวีเฮากำลังจะไปจากเขาแม้ว่าเขาจะยังไม่ได้เป็นศิษย์ฝ่ายในของโรงเรียนเสือไหลเคอร์อย่างเป็นทางการแต่เขาก็ยังอยู่บนเกาะเทพสมุทรเพื่อฝึกฝนอยู่ตลอดเวลาอาจารย์นำทางของเขาเปลี่ยนจากผู้อาวุโสมูเป็นผู้อาวุโสเสวียนและตอนนี้เขาได้เรียนรู้ควบคู่ไปกับเซียวเซียวผู้อาวุโสเสวียนได้บอกเขาว่าเขาสามารถทำการทดสอบฝ่ายในได้เมื่อเริ่มปีการศึกษาถัดไปจากนั้นจึงเข้ามาที่ฝ่ายในเช่นเดียวกับเซียวเซียวซึ่งพวกเขาทั้งคู่เป็นปรมาจารย์วิญญาณสีวงแหวนแล้วหากพวกเขาไม่สามารถผ่านการทดสอบของฝ่ายในได้แม้ว่าจะได้รับคำแนะนำจากผู้อาวุโสมู่และผู้อาวุโสเสวียนพวกเขาก็จะต้องสูญเสียความพยายามของผู้อาวุโสทั้งสองอย่างแน่นอนหวังตงพึมพำกับตัวเองว่าวีเฮาจะจากไปแล้วหรือหวังตงรู้สึกถึงความขมขื่นในใจของเขาเขาเป็นคนที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดจากการเปลี่ยนแปลงของฮั่วหวีเฮาในช่วงสามเดือนที่ผ่านมาฮั่วหวีเฮาได้ปิดผนึกตัวเองเกือบสมบูรณ์นอกจากเวลาที่พวกเขาใช้ร่วมกันในการฝึกฝนแล้วหวังตงก็ไม่เคยเห็นฮั่วหวีเฮาเลยเมื่อเวลาผ่านไปหวังตงก็รู้สึกได้อย่างชัดเจนว่าสภาพจิตใจของฮั่วหวีเฮาตึงเครียดขึ้นถ้าไม่ใช่เพราะความจริงที่ว่าพลังวิญญาณของฮั่วหวีเฮานั้นแข็งแกร่งมากเขาก็คงจะพังทลายไปแล้วเขาตึงเครียดเกินไปจริงๆหวังตงพยายามพูดกับเขาแต่ว่าฮั่วหวีเฮาไม่ฟังเมื่อเขาพูดมากเกินไปฮั่วหวีเฮาก็เริ่มน้ำตาไหลและพึมพำคำว่าอาจารย์หวังตงยอมรับว่าความสามารถของฮั่วหวีเฮานั้นพัฒนาขึ้นอย่างก้าวกระโดดในช่วงสามเดือนที่ผ่านมาของการฝึกฝนยังไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยของเขาและในตอนนี้ฮั่วหวีเฮามีเทคนิคการโจมตีที่โดดเด่นมากหวังตงไม่คิดว่าเขาจะมีโอกาสชนะถ้าหากต่อสู้กับฮั่วหวีเฮาแน่นอนว่าสิ่งนี้ขึ้นอยู่กับเงื่อนไข ที่ฮั่วหวีเฮาสามารถใช้อาวุธวิญญาณได้หวังตงดูเศร้าหมองมากเมื่อรู้ว่าฮั่วหวีเฮาจะออกเดินทางพรุ่งนี้และต้องใช้เวลาเกือบสามปีที่พวกเขาจะได้เจอกันอีกครั้งหวังตงเคยเสนอขอไปที่โรงเรียนสุริยันจันทรากับฮั่วหวีเฮาแต่ว่าเขาถูกปฏิเสธเหตุผลนั้นง่ายมากหนึ่งในนั้นต้องอยู่ในโรงเรียนเพราะว่าพวกเขาทั้งคู่ต่างก็เป็นลูกศิษย์ของผู้อาวุโสมูนี่เป็นกรณีฉุกเฉินถ้าหากเกิดอะไรขึ้นกับฮั่วหวีเฮาอย่างน้อยหวังตงก็ยังอยู่ในโรงเรียนเสือไหลเคอร์แม้ว่าหวังตงและเซียวเซียวจะมีพรสวรรค์โดยกำเนิดน้อยกว่าฮั่วหวีเฮาแต่ว่าพวกเขาก็ยังมีวิญญาณยุทธคู่พวกเขายังคงสามารถจุดไฟให้กับโรงเรียนเสือไหลเคอร์ได้แม้ว่าจะมีบางอย่างเกิดขึ้นกับฮั่วหวีเฮายิ่งกว่านั้นแล้วหวังตงไม่ได้ทำงานกับอาวุธวิญญาณทันใดนั้นเสียงเคาะประตูก็ดังขึ้นทำให้หวังตงฟื้นคืนสติของเขาเขาเอ่ยถามไปว่านั่นใครข้าเองคนที่มาหาเขาก็คือฮั่วหวีเฮาหวังตงสามารถสัมผัสได้ถึงการเปลี่ยนแปลงในร่างกายของฮั่วหวีเฮาเขาตกตะลึงและเอ่ยถามฮั่วหวีเฮาไปว่าเจ้าฝืนจากความเศร้าโศกแล้วหรือฮั่วหวีเฮากระตุกแล้วพูดว่าข้าเดาว่าอย่างนั้นหวังตงกระพริบตาพูดว่าเจ้าทำมันได้อย่างไรฮั่วหวีเฮาตอบว่าแน่นอนเป็นเพราะว่าผู้อาวุโสเสวียนที่เขาช่วยข้าข้าคิดได้แล้วคนตายไม่สามารถฟื้นคืนได้ถ้าหากว่าข้ายังทำเหมือนเดิมข้าคงจะพังทลายก่อนที่จะทำตามความปรารถนาของอาจารย์ได้สำเร็จอาจารย์คงอยู่ไม่สงบถ้าหากเกิดอะไรขึ้นกับข้าหวังตงเบิกตากว้างพูดว่าเฮ้ยเจ้าคิดได้ยังไงเขาไม่สามารถกระตุ้นปฏิกิริยาใดๆจากเจ้าแม้ว่าข้าจะพยายามเกลี้ยกล่อมเจ้าเป็นเวลาสามเดือนยิ่งพูดหวังตงก็ยิ่งหงุดหงิดเขาอดไม่ได้ที่จะคว้าคอเสื้อของฮั่วหวีเฮาและดึงเขาไปที่ห้องก่อนที่จะปิดประตูอย่างแรงฮั่วหวีเฮาหัวเราะอย่างขมขื่นและกล่าวว่าใจเย็นๆหน่อยข้ากำลังจะไปแล้วทำไมเจ้าไม่ทิ้งความประทับใจสุดท้ายของเจ้าไว้ให้ข้าล่ะร่างกายของหวังตงกระตุกเมื่อได้ยินคำว่ากำลังจะไปแน่นอนฮั่วหวีเฮากำลังจะจากไปในวันรุ่งขึ้นเขาต้องออกไปจากที่นี่โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อจิตใจของเขาฟื้นตัวอย่างสมบูรณ์แล้วหวังตงเสียงสั่นเล็กน้อยในขณะที่เขาพูดว่าเจ้ามาที่นี่เพื่อบอกลางั้นเหรอฮั่วหวีเฮาพยักหน้าเบาๆและจับไหล่ของหวังตงไว้ขณะที่ผลักเขาให้เดินเข้าไปในห้องฮั่วหวีเฮาพูดว่าข้าจะไปพรุ่งนี้การเดินทางไปยังโรงเรียนวิศวกรวิญญาณราชวงศ์สุริยันจันทรามีความสำคัญสูงสุดข้าจะไปทำภารกิจสำคัญเป็นเวลาสองปีครึ่งและจะไม่กลับมาในช่วงเวลานี้หวังตงรู้สึกหุนหันพลันแล่นเล็กน้อยเขากล่าวว่าข้าจะไปหาผู้อาวุโสเสวียนและขอให้เขาให้ข้าไปด้วยพวกเรามีสีทักษะประสานวิญญาณยุทธเจ้าจะปลอดภัยอย่างสมบูรณ์เมื่อเจ้าอยู่กับข้าว่าหวีเฮาจะวางตรงไว้และส่ายหัวเขาพูดว่ามันไร้ประโยชน์ผู้อาวุโสเสวียนจะไม่เปลี่ยนใจนอกจากนี้เจ้าไม่แม้แต่จะชอบอาวุธวิญญาณด้วยซ้ำการไปที่นั่นจะส่งผลต่อการฝึกฝนในอนาคตของเจ้าสองปีครึ่งจะผ่านไปในพริบตานอกจากนี้ถึงแม้ว่าพวกเรานั้นจะค่อนข้างโดดเด่นในหมู่คนรุ่นเดียวกันแต่เราก็ไม่มีอะไรนอกจากการเรียนแม้ว่าโรงเรียนวิศวกรวิญญาณราชวงศ์สุริยันจันทราจะเต็มไปด้วยวิศวกรวิญญาณแต่ว่าพวกเขาก็ไม่ควรขาดราชทินนามพรหมยุทธ์อย่าบอกนะว่าเราเก่งกว่าพวกเขาทั้งหมดการฝึกฝนของเจ้าจะช้าลงถ้าหากเจ้าตามข้าไปที่นั่นการอยู่ที่นี่เป็นการดีที่สุดสำหรับเจ้านอกจากนี้เจ้ายังสามารถเฝ้าติดตามเซี่ยวหงเฉินและเมิ่งหงเฉินได้ในอีกสามปีพวกเขาจะเป็นคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งที่สุดของเราในการแข่งขันประลองวิญญาณโรงเรียนระดับสูงครั้งต่อไปโชคไม่ได้เข้าข้างพวกเราเสมอไปพวกเขามีวงแหวนวิญญาณห้าวงอยู่แล้วในการแข่งขันครั้งก่อนหากเราเผชิญหน้ากับพวกเขาอีกครั้งพวกเขาจะสร้างปัญหาให้กับพวกเรามากขึ้นไปอีกหวังตงกำหมัดแน่นพูดว่าแต่มันสองปีเชียวนะค่ะว่าหวีเฮายิ้มและยังคงจับไหล่ของเขาต่อไปในขณะที่เขาพูดว่าหวังตงในปีที่ผ่านมานี้เจ้าดูเหมือนผู้หญิงมากขึ้นเรื่อยๆแล้วนะเจ้าทนเห็นข้าจากไปไม่ได้หรอหวังตงผลักมือของฮั่วหวีเฮาออกไป และตะคอกว่าไปซะเจ้าต่างหากที่กลายเป็นผู้หญิงข้าแค่คิดว่าเจ้าจะตามหลังข้าหลังจากสองปีครึ่งในโรงเรียนวิศวกรวิญญาณสุริยันจันทราความเร็วในการฝึกฝนของเจ้าช้ามากอยู่แล้วถ้าหากไม่มีข้าอยู่ใกล้ๆเจ้าจะช้าลงกว่าเดิมว่าหวีเฮาตอบว่าเอาล่ะหยุดแสดงได้แล้วจะพูดมาได้เลยถ้าหากว่าเจ้าทนไม่ได้ที่จะเห็นข้าจากไปหยุดหาข้อแก้ตัวได้แล้วข้าเองก็ไม่เต็มใจที่จะไปจากเจ้าเหมือนกันคำพูดของว่าหวีเฮาทำให้หวังตงรู้สึกอ่อนไหวดวงตาของพวกเขาก็เริ่มเปลี่ยนเป็นสีแดงและทันใดนั้นเขาก็รีบวิ่งไปหาฮั่วหวีเฮาและกอดเขาแน่นฮั่วหวีเฮาก็กอดเขากลับโดยไม่รู้ตัวและฮั่วหวีเฮาก็ได้บอกหวังตงไปว่าหวังตงมิตรภาพของเราจะไม่เปลี่ยนแปลงแม้ว่าจะเป็นสองปีครึ่งหรือว่ายี่สิบปีเราจะยังเป็นพี่ชายและน้องชายกันเสมอมันเป็นชะตากรรมของเราที่ได้เป็นคู่หูกันที่มีทักษะประสานวิญญาณยุทธโชคชะตาของพวกเราจะเกี่ยวพันกันตลอดไปว่าหวีเฮามองดูสภาพภายนอกแล้วพูดว่าตอนนี้มันดึกมากแล้วพักผ่อนกันเถอะข้าจะออกเดินทางตั้งแต่เช้าคืนนี้อย่าฝึกฝนเลยข้าจะนอนที่นี่เราไม่ได้นอนด้วยกันมานานแล้วใบหน้าของหวังตงเปลี่ยนเป็นสีแดงเข้มแล้วพูดว่าใครจะนอนกับเจ้าว่าหวีเฮาก็หัวเราะอย่างไรก็ตามหลังจากที่พวกเขาพูดตอบกันไปมาสุดท้ายแล้วพวกเขาก็นอนด้วยกันและหวังตงก็ให้ฮั่วหวีเฮาสัญญากับเขาถือว่าเป็นของขวัญวันเกิดให้กับเขาที่ฮั่วหวีเฮาไม่ได้ร่วมฉลองเมื่อสามเดือนก่อนหน้านี้เนื่องจากการฝึกฝนที่บ้าคลั่งของฮั่วหวีเฮาและของขวัญวันเกิดอีกสองปีข้างหน้าเนื่องจากว่าฮั่วหวีเฮาไม่อยู่ดังนั้นคำสัญญาก็คือสามอย่างที่ฮั่วหวีเฮาต้องปฏิบัติตามอย่างแรกคือเมื่อฮั่วหวีเฮาอยู่โรงเรียนสุริยันจันทราฮั่วหวีเฮาต้องจัดอันดับความสำคัญของร่างกายของตัวเองเป็นอันดับแรกและไม่ฝึกฝนอย่างหนักฮั่วหวีเฮาก็ให้สัญญากับเขาว่าจะให้ความสำคัญของร่างกายของตัวเองเป็นอันดับแรกถึงแม้ว่าเขาจะไม่ให้สัญญาว่าจะไม่ฝึกฝนอย่างหนักอย่างที่สองและสามคือเมื่อฮั่วหวีเฮากลับมาจะต้องนำมันมาให้เขาหลังจากนั้นค่ำคืนก็ได้ผ่านไปเมื่อหวังตงตื่นขึ้นพระอาทิตย์ก็ขึ้นแล้วยังมีเขาเพียงคนเดียวที่นอนอยู่บนเตียงส่วนว่าฮั่วหวีเฮาในตอนนี้ไม่อยู่แล้วเขาเห็นกระดาษแผ่นหนึ่งวางอยู่ตรงนั้นหวังตงคว้ามันมาและมีเพียงคำบรรทัดเดียวอยู่ในนั้นข้าจากไปแล้วอย่าร้องไห้รอข้ากลับมานะเจ้าบ้านั้นหวังตงกระโดดลงจากเตียงและสวมเสื้อคลุมของเขาก่อนที่เขาจะติดกระดุมเสร็จเขาก็ได้เปิดหน้าต่างแล้วกระโดดออกไปเขากระพือปีกอย่างแรงและบินอย่างรวดเร็วไปยังประตูโรงเรียนว่าหวีเฮาสงบมากและมีรอยยิ้มบนใบหน้าของเขาเขายังไม่ได้รับวงแหวนวิญญาณที่สี่แต่เขาสามารถใช้อาวุธวิญญาณประเภทบินได้ด้วยพลังวิญญาณระดับสี่สิบของเขาในตอนเช้าหวังตงหลับสนิทมากดังนั้นฮั่วหวีเฮาจึงไม่บอกเขาเขากลัวการบอกลาบอกลาแบบนี้มันจะดีกว่าเนื่องจากเขาบอกลาไปแล้วเมื่อคืนนี้สมาชิกอีกสี่คนของเจ็ดประหลาดแห่งเสือไลเคอร์มาส่งเขาและเหอไส้โถออกไปพวกเขางงว่าทำไมหวังตงไม่มาฮั่วหวีเฮาหัวเราะและพูดติดตลกว่าหวังตงกำลังร้องไห้อยู่ในห้องของเขาฮั่วหวีเฮาหันกลับมาและมองย้อนกลับไปที่โรงเรียนเสือไลเคอร์และเขาก็พูดในใจว่าโรงเรียนเสือไลเคอร์หวังตงข้าจะไปก่อนไม่ต้องกังวลข้ายังจำได้ว่าข้าเป็นหนี้เจ้าสองอย่างเขามาที่โรงเรียนเสือไลเคอร์ตอนเขามีอายุสิบเอ็ดปีและตอนนี้เขาอายุสิบสี่ปีแล้วบุคลิกภาพทั้งหมดของเขาเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงในช่วงสามปีที่ผ่านมานี้ฮั่วหวีเฮารู้สึกท่วมท้นเมื่อนึกถึงเวลาสามปีของเขาในโรงเรียนเสือไลเคอร์และอีกสองปีครึ่งของเขาจะเป็นอย่างไรฮั่วหวีเฮาและเหอไส้โถเลือกสองเส้นทางที่แตกต่างกันแม้ว่าพวกเขาทั้งคู่กำลังเรียนรู้ที่จะสร้างอาวุธวิญญาณเหมือนกันฮั่วหวีเฮามุ่งเน้นไปที่อาวุธวิญญาณศึกระยะประชิดและอาวุธวิญญาณที่ควบคุมโดยร่างกายในทางกลับกันเหอไส้โถเป็นอาวุธวิญญาณนำวิถีมากกว่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งปืนใหญ่วิญญาณนำวิถีพวกเหอไส้โถตระหนักดีว่าพรสวรรค์ของเขานั้นเทียบไม่ได้กับของฮั่วหวีเฮาเขาก็ตัดสินใจเลือกอย่างเด็ดขาดที่จะมุ่งเน้นไปที่พื้นที่เฉพาะและฮั่วหวีเฮาก็ยังเลือกเรียนรู้การสร้างอาวุธวิญญาณนำวิถีหลังจากที่เหอไส้โถตัดสินใจเลือกทั้งสองมีเป้าหมายของตัวเองที่จะทำในช่วงเวลาหนึ่งปีครึ่งที่ผ่านมาฮั่วหวีเฮาและเหอไส้โถ มีความคืบหน้าในแผนยอดนักรบมือฉกาจความก้าวหน้านี้ไม่เพียงแต่ในแง่ของการฝึกฝนเท่านั้น แต่ว่ายังรวมถึงความรู้ในด้านต่างๆ แน่นอนว่าพวกเขาต้องการเวลามากขึ้นในการแยกแยะ ความรู้ที่พวกเขามี สองปีครึ่งนี้จะเป็นเวลาที่พวกเขาจะได้ซึมซับความรู้ทั้งหมดเกี่ยวกับอาวุธวิญญาณ เอาละละครับการสปอยวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับเนื้อหาทั้งหมดก็ได้นำมาจากนิยายนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับและเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรนั้นเรามาต่อกันในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ